สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สแควร์วันนะคะ
ยัง
อินชอนค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มากินชาบูค่ะ ชาบูที่เกาหลีเป็นยังไงมาดูกันเลยโอ้โหน้ำเดือดมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอเค
ผัก ที่เกาหลีชาบูเกาหลีจะมีถั่วงอกด้วยนะทุกคน ได้ยินเสียงไหมไม่น่าจะได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
เราไปใส่ซอสใส่อะไรนะคะ
อ๋อใส่เสียงเงาทีหลังเหรอ ใส่ซับก็ได้ แต่มันก็จะนานหน่อย
ใส่ไปเลยค่ะ ที่เกาหลีกินชาบูจะมีถั่วงอก ก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ทั้งหมดให้มันเปื่อยนะคะ อันนี้เราไปสั่งเพิ่มนะคะ สั่งเพิ่มเซตนี้ 2,000 วอนค่ะ ประมาณ50 กว่าบาท อันนี้ก็สั่งเพิ่มมาคนละหนึ่งค่ะ สั่งเพิ่มมาคนละหนึ่ง นี่เราชอบเห็ดเราก็ใส่เห็ดไปเยอะๆนะคะ นี่ก็ให้มันเดือดเนาะ ใส่ลูกชิ้น น่ากินไหมนี่เดี๋ยวเรามันเดือดนะ แล้วน้ำจิ้มที่นี่นะคะ มันจะมีน้ำจิ้มเผ็ด มีพริกให้นี่น้ำจิ้มมัน มีพริก มีโชยุ แล้วก็มีพริกเผ็ด แล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วค่ะ แล้วก็4อย่างรวมกันไปเลยค่ะ เราเป็นคนไทยเราใส่มิกนะคะ นี่ มันอร่อยมากทุกคน ใครที่ยังไม่เคยลอง mix กันแบบนี้ลองไป mix กันดูนะ มันอร่อยจริงๆ มันจะได้รสเผ็ดเค็มหวานที่ลงตัวมากๆนะคะ เราก็ทำ2ถ้วยไปเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำบ่อยเนาะ ไปดูฝั่งนั้นบ้าง อันนั้นเป็นหม่าล่า
กำลังเดือดเลย เดี๋ยวป๊อปขอตัว ใส่วัตถุดิบลงหม้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันอีกทีว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ อันนี้ป๊อปใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่มาแล้วลองดูนะคะว่า ชาบูที่เกาหลีจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวป๊อปก็จะให้พี่สรุปนะคะว่ากินชาบูที่เกาหลีเป็นยังไงอ่ะ
สำหรับพี่ก็อร่อยนะ <laughs> พี่ว่าอร่อยกว่าที่ไทยน้ำจิ้มมันอร่อยกว่าค่ะน้ำจิ้มมันสามารถปรุงได้เยอะอ่ะไม่รู้เหมือนกันหรือว่าเราอยู่ที่นี่ชินก็ไม่รู้นะพี่ว่าที่นี่อร่อยกว่าค่ะ แล้วก็ น้ำซุปเราชอบสไตล์นี้แต่ที่ไทยมันก็ของจะเยอะกว่าแต่ที่นี่จะเป็นประมาณชาบูเนื้อ เนื้อฮันนูเนื้อแบบอะไรนะเขาเรียกลองเป็นไทยก็น่า เนื้อเกรดพรีเมียมอะค่ะมันจะเป็นสไลด์แล้วมันก็จะนุ่มมันอร่อยอ่ะนี่ชอบกินผักผักเยอะแล้วก็มีพวกต๊อกมีต๊อกมันเทศต๊อกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอร่อยมาก
เออต๊อกมันเทศอร่อยใช่
มันจะแบบมันจะเป็นรสชาติแบบหวานๆหนึบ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 มันจะอร่อยมากๆเลย
ใช่
ส่วนพี่ชอบพี่ว่าชอบค่ะโอเคแล้วก็ราคาดีด้วยนะ
เออราคาเท่าไหร่
คนละ คนละ10,900 วอนค่ะตกไม่ถึง300
อืม
บาทอ่ะ
อืม
แล้วอย่างเรา choice เพิ่มใช่ไหมเรา choice เพิ่มอย่างเนื้อถาดหนึ่งอ่ะ5,000 วอนก็ประมาณ100 กว่าบาทอ่ะประมาณ100กว่าบาทค่ะแต่สำหรับที่นี่ก็คือถูกเลยนะ ที่นี่ก็คือราคาดีเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวขับรถก่อนนะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย